มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญระบุ ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจสั่งระงับไม่ให้โหวตนายกชั่วคราวได้ จากกรณีที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย กรณีมติรัฐสภาเรื่อง ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ที่ไม่ให้เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลซ้ำ เพราะถือว่าเป็นมติที่ตกไปแล้ว และขอให้ศาลสั่งให้สภาไม่ให้โหวตนายกรอจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งนั้น นายจรัญ ภักดีธนกูล อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรม และก็ผู้พิพากษาศาลยุติธรรม ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าจากการพิจารณาข้อกฎหมายแล้วศาลรัฐธรรมนูญไม่มีเขตอำนาจเหนือคดีนี้ ดังนั้นอยู่ที่ว่าศาลท่านจะรับหรือไม่รับคดีนี้ก็ได้ เพราะท่านเห็นว่าไม่มีโอกาสพิจารณาหรือไม่อยู่ในอำนาจ นายจรัญกล่าวอีกว่าหากตรวจสอบจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องของศาลปกครอง ซึ่งก็ไม่มีอำนาจหน้าที่ไปตรวจสอบระดับการเมืองครม.หรือว่ารัฐสภา เมื่อไม่ใช่บทบัญญัติระดับกฎหมาย พรบ ก็ไม่มีอำนาจวินิจฉัยให้ได้ตามมาตรา สี่สิบแปด และก็ สี่สิบหก วรรคสุดท้าย กลายเป็นศาลไม่มีอยู่ในเขตอำนาจรับไว้ในคดี ส่วนจะใช้กฎหมายใดเป็นเรื่องของรัฐสภาว่าจะใช้กม.ใด ถามว่าศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบในประเด็นใดบ้าง มองว่าประเด็นนี้ไม่มีบทบัญญัติในมาตรการใดเลย ที่จะให้ไปตรวจสอบข้อบังคับรัฐสภาเว้นแต่ตรวจสอบร่างข้อบังคับก่อนประกาศใช้ เพื่อที่จะกลั่นกรองให้รอบคอบให้กับรัฐสภา แต่ถ้าประกาศใช้แล้วก็ไม่มีอื่นใดเลย จะให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ระงับหรือโหวตนายกชั่วคราวไปก่อนไม่ได้ แต่สามารถสั่งสสหรือว่าสวหรือรัฐมนตรีหยุดทำหน้าที่ก็ได้หากมีความจำเป็น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ